ไม่ต้องมาอยากเป็นครับ อันนั้นเงินบริษัทผมต้องจ่ายเงินเดือนครับแซวกันเล่นๆครับ จ่ายเงินเดือนพนักงานครับแต่ว่าด้วยความที่แต่ว่ารอบนี้มันเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายของเด็กๆที่ต้องมาเป็นสตาฟอะไรด้วยครับเพราะว่าเมียผมก็จะเป็นหัว head หัว head เรื่องของการเอานักนักเรียนน้องๆนะครับน้องๆนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านมาก็ให้ค่าแรงขั้นต่ำทำงานสองวันก็ต้องให้ผ่านเมียจ่ายเพราะว่าถ้าผมจ่ายคนเดียวก็จ่ายไม่ได้ครับจริงๆไม่อยากไม่ต้องอยากเป็นหรอกครับผมเมียผมไม่ได้เงินไปศัลยกรรมหรอกครับเงินทำงานครับ <laughs> จริงๆมันก็เหมือนบ้านผมอะผมก็ผมก็ลองลองทำดูว่าถ้าถ้าเราไม่ลองดูมันจะเป็นยังไงถ้าถ้าที่อื่นเห็นว่ามันดีก็ทำตามผมว่าก็น่ารักนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไปฟิกว่าเวลาผมไปงานผับงานอะไรต่างๆเนี่ยที่อื่นเขามีกฎยังไงผมก็ก็ทำตามกฎผมก็ไม่ได้กระแดะว่าเฮ้ยตรงนั้นตรงนี้มันไม่โอเคนะแต่ว่า
กูไม่ได้ให้มึงร้องเพลง
<laughs>
ไม่พูด
ก็เลยกลายว่าเออเราเริ่มที่บ้านเราดีกว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆเห็นแล้วว่าเออ พอไม่ดูดบุหรี่ไม่ดูดพอตแล้วมันก็ทำให้การอยู่รวมกันในสังคมมันดีขึ้น
กลับมาแล้วเอียงโค
เป็นเรื่องที่ดี <laughs> มันก็มันก็ทำร่วมกันผมว่ามันดีนะ
เอียงเป็นไม้พิรมพรเลย
เห็นฝีไม้ลายมือของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างกับ
ผมว่าเก่งนะจริงๆทุกวันนี้ทุกคนก็ออกกำลังกายกันทุกคนนะฟุตบอลฟุตบอลจริงๆมันก็เก่งเท่ากันแหละอยู่ที่ว่าใครมีกำลังเยอะกว่ากันคนนั้นจะจะได้เปรียบ
เออ
ใครกำลังเยอะได้เปรียบ ครับ มีแต่เกือบครับไม่ได้สักทีลูกสุดท้ายก็ไปโหม่งเท้าของคุณต้องเตทิติเขาครับ
แล้วได้พี่เวลาแต่วันนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ
อย่างเดียวเลย
นอน ผมคือผมอ่ะ มาช้ากว่าเพื่อนครับเพราะว่านอนนอนนอนเช้าเมื่อคืน
อ่า
พอมาเตะบอลแล้วเราไม่ได้วอร์มครับมันก็เลยแบบมีอาการแบบวูบวาบ
อืม
อาจจะเล่นได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ
แต่สู้พี่ก้องได้ใช่ไหมครับแบบ
คือในในเรื่องของเชิงอ่ะมันสูสีกันครับ
ฝีมือต่าง
เชิงไม่เกี่ยวอะไรกับเชิง
แต่แต่ด้วยพละกำลังอะผมว่าผมผมเหนือกว่าอยู่แล้ว
พละกำลัง
ๆคือถึงแม้เราจะนอนน้อยแต่เราก็ยังเหนือกว่าอยู่
เหนือกว่าครับด้วยด้วยอายุด้วยด้วยช่วงเวลาของกระดูกช่วงข้อต่ออะไรเงี้ย
อืม
อาจจะมี
ไปไปยังชีววิทยาปานนั่นเดี๋ยวนี้
<laughs> ในเรื่องกระดูกข้อต่อดีกว่า
ครับผม
คาดว่าจะชนะใช่ไหมคะพี่ก้องพี่เบิ้ลพี่เทพมันนี้
ตอนนี้ตอนนี้ได้เข้าชิงแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะไปพอไปชิงเสร็จปั๊บก็ไปเจอของจริงอีกทีมหนึ่งมีนู่นอ่ะไมเคิลเบิร์นรีซอร์ธีรเทพ
อุ้ย
ฟุตบอลอ่ะมันเล่นเป็นทีมนะแต่ถ้าเกิดว่ามีคนเก่งจริงๆคนหนึ่งอ่ะทีมก็แพ้ <laughs> อ๋อ เหรอครับ
เคยเห็นแฮร์รี่เคนเมืองไทยเปล่า
เคยเห็นแล้วเห็นเห็นเลยเคนแล้วไอ้มึงอะเคนยกของหนักอย่างเดียวอะประโยชน์อื่นไม่ได้เลยอะ
เคยเห็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ทีมชาติไทยไหม
<laughs> เคยเห็นกูเนี่ย
เราเราลุ้นกันนะว่าใครจะชนะวันนี้
จริงๆแพ้ชนะไม่เป็นไรครับเพราะว่าคำว่าฟุตบอลการกุศลแล้วว่ามันก็จะมีเด็กๆจากสี่องค์กรได้ได้เงินจากวันนี้ไปเห็นว่าทีมเขาจัดผู้จัดนะมีเงินรางวัล
ใช่
สามแสนห้าหมื่น บาทซึ่งเงินทั้งหมดนี้ก็จะกระจายรายได้เป็นของของที่ที่เด็กได้โอกาสทั้งสี่ที่ครับผมว่าดีครับ
อ่ะพี่ก็ขอถามเรื่องคอนเสิร์ตหน่อย
ครับผม
ครับ
แล้วสุดเป็นไงบ้างที่ผ่านมา
เหนื่อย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 เข้าใจแล้วว่าการจัดงานการจัดงานนี่มันเหนื่อยแล้วก็ร้อยพ่อพันแม่มาอยู่รวมกันเราก็อยากจะให้ทุกคน สบายที่สุดแต่มันยากครับ
อืม
ก็พยายามแก้ไขให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้แต่สุดท้ายก็มีปัญหาอยู่ดีครับ
เออแต่ว่าพอจบลงแล้วจริงๆก็ไม่อยากรู้สึกว่าไม่อยากให้มันรีบจบ
เหมือนอกหักอ่ะ
เออ
เหมือนอกหักพอมองลานคอนเสิร์ตแล้วก็คือคำว่า festival คือการรวมเอาคนที่ไม่รู้จักกันมาอยู่ด้วยกันแล้วก็งานคอนเสิร์ตผมอ่ะมันเหมือนเข้าค่ายลูกเสือ
อืม
ทุกคนมี moment ที่ดีต่อกันพอพองานจบเสร็จปั๊บก็คิดถึงกันโพสหากันทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมันเป็นภาพที่ดีครับ
เสียดายไม่ได้ไป
อ๋อมึงอยู่ตั้งแต่วันแรกครับจนวันสุดท้ายแล้วกูบอกว่ากลับเถอะครับครับ
พี่ว่าเราเป็นไงบ้างกับคอนเสิร์ต
เคมงานผมครับให้ผมพูดเรื่องนี้นิดหนึ่งเลยนะครับมันไปเดินบอกทุกคนทั่วงานว่าเงินที่จัดงานเนี่ยมันเป็นเงินของมันทั้งหมดมันเป็นคนเบื้องหลังแต่ไม่อยากออกตัวทีเนี้ยพี่ๆก็เชื่อมันโดยเฉพาะพี่ๆมารีฮอนน่า
เออ
คือมันมีมันมีมูลที่น่าเชื่อถือตรงที่ไอ้เบิ้ลมันเคยสร้างหนังไงครับมันมีทุนสร้างหนังเสร็จปั๊บพี่มาริโอน่าก็ขึ้นไปก็บอกโอ้ต้องขอบคุณมากงานนี้จัดดีมากน้องเบิ้ลโอ้โหสุดยอดผมเนี่ยคนเหนื่อยนั่งโอ้ยโคตรเซ็งเลย
เอาแก้ตัวยังไงดี
พอดีเมาครับ
เออ
ไม่รู้ตัวดีที่ไม่ได้อัดคลิปไว้ครับ
เออ
ครับ
แต่ก็ต้องขอโทษพี่ก้องด้วย
ครับไม่เป็นไรครับผมอืมเขาเขารู้กันหมดแล้ว
แล้วเข้มได้ไปไหม
อ๋ออันนี้เหมือนกันครับ
ไม่ครับผมชวนทางทีวี
ดูทางทีวี
ครับ ครับมึงเข้มยูโรเบิล
ทีวีไหม เขาว่าได้ไลฟ์สดเหี้ยอย่างเลย
มารวมตัวกันแล้วก็บอกว่าผมจะมาผมรู้ว่าพี่เหนื่อยผมจะทำให้พี่สนุกเหนื่อยกว่าเดิมกาดของผมอ่ะต้องเป็นตามคุปไอ้พวกเนี้ยกาด
ครับคือจริงๆไปอยากไปช่วยครับ
อ๋อ
อยากจะอยากไปช่วยงาน
เออ
เพราะว่าเป็นห่วงพี่ไง เพราะอยู่ใกล้บ้านด้วย เป็นห่วงพี่
อืม
เพราะว่าการเตรียมงานอย่างที่พี่ก้องบอกอะว่า มันเตรียมงานไม่ใช่แค่เรื่องเวทีกิจกรรมต่างๆ
เออ
มันต้องครบพร้อมในเรื่องของห้องน้ำในเรื่องของการจัดงานกลัวเหนื่อย ผมก็เลยบอกว่าพี่
รู้
ไป
รู้
กวนเหนื่อย
รู้เยอะ รู้เยอะด้วย
รู้เยอะ
แต่ว่าตอนในงานไม่ได้ทำเลย
แล้วผมก็เลยไปช่วย ผมก็เลยพี่ผมขอเป็นการ์ดให้พี่เองเดี๋ยวผมช่วยดูแล
อืมอืม
พี่ไม่ต้องทำอะไรเลย พี่นั่งดูแบบภาพรวมข้างหลังเดี๋ยวผมทำเอง
อืมอืม
มันรู้แม้กระทั่งว่าแช่เหล้าไว้ในตู้เย็นช่องไหน
เออพี่เคยเห็นไหมครับกาดกาดอะไรกาดไปกาดมามันเอาไมค์ผมไปร้องเพลงเอง
แต่ก็ happy ออกมาทุกคนสนุกก็ happy แหละ
ทำไมเราอยากรู้จังเลยอะเนาะทำไมไม่ไป
มันไกลไงมันไกล
เออมาคาก็จะเขาสิเป็นนักข่าวอย่างโง่นะมึงเนาะคือนักข่าวเดี๋ยวมันก็จะเอาเรื่องของเขาไปเบ้าไปพูดพูดพูดได้ไปฟัง
บ่เคยสัมภาษณ์อยู่แต่เงื่อนบ่เคยสัมภาษณ์
เออที่ เออ
ไปไหมไปไปแต่ทีไม่ได้ไปใช่ไหมก็ต้องสามไปโอเคก็ต้องไปแล้วก็หลับ
ครับผม ไม่ต้องมาอยากเป็นครับอันนั้นเงินบริษัทผมต้องจ่ายเงินเดือนครับแซวกันเล่นๆครับจ่ายเงินเดือนพนักงานครับแต่ว่าด้วยความที่แต่ว่ารอบนี้มันเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายของเด็กๆที่ต้องมาเป็น staff อะไรด้วยครับเพราะว่าเมียผมก็จะเป็นหัว head หัว head เรื่องของการเอานักนักเรียนน้องๆนะครับน้องๆอ่านักเรียนแล้วก็ชาวบ้านมาก็ให้ค่าแรงขั้นต่ำทำงานสองวันก็ต้องให้ผ่านเมียจ่ายเพราะว่าถ้าผมจ่ายคนเดียวก็จ่ายไม่ได้ครับจริงๆไม่อยากไม่ต้องอยากเป็นหรอกครับผมเมียผมไม่ได้เงินไปศัลยกรรมหรอกครับเงินทำงานครับ ครับ
เออเออ
ครับอ๋อ จริงๆมันก็เหมือนบ้านผมอะผมก็ผมก็ลองลองทำดูว่าถ้าถ้าเราไม่ลองดูดมันจะเป็นยังไงถ้าถ้าที่อื่นเห็นว่ามันดีก็ทำตามผมว่าก็น่ารักนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไป fix ว่าเวลาผมไปงานผับงานอะไรต่างๆเนี่ยที่อื่นเขามีกฎยังไงผมก็ก็ทำตามกฎผมก็ไม่ได้กระแดะว่าเฮ้ยตรงนั้นตรงนี้มันไม่โอเคนะแต่ว่า
กูไม่ได้ให้มึงร้องเพลง
<laughs> ก็เลยกลายว่าเออเราเริ่มที่บ้านเราดีกว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆเห็นแล้วว่าเออ พอไม่ดูดบุหรี่ไม่ดูดพอตแล้วมันก็ทำให้การอยู่รวมกันในสังคมมันดีขึ้นเป็นเรื่องที่ดี
จับไมค์แล้วเอียงคอ
<laughs> มันก็มันก็ทำร่วมกันผมว่ามันดีนะ
อย่าเป็นไมค์พิรมพรเลย
ครับ น่ารักมากน่ารักมากครับแต่มันก็มีบ้างครับแต่ไม่ได้อยู่ไม่อยู่ในบริเวณงานไม่ได้อยู่ในบริเวณงานครับมีบ้าง จริงๆทุกคนจอย
มีมีมีไม่กี่คนหรอก
มีไม่กี่คนแล้วก็แต่ทีนี้พอพอโอนเสร็จปั๊บผมก็ส่งต่อบัตรเลยเพราะว่าทุกคนก็อยากได้บัตร คนที่คนที่ไปไม่ได้ก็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 ส่งต่อบัตรให้คนที่พร้อมที่จะมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ Happy New Year TOP DARA นะคะ ขอให้ TOP DARA อยู่คู่คนไทยไปยาวๆนานเลย แล้วก็คอยนำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ตลอดไป จุ๊บๆ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ